กับข้าวเจ้อัมรากากี
โอ้ยเสือดำพวกเธอฉันยังมีเวลาไปเอาให้นะคะ
ราชินีแห่ง แล้วอะไรแม่นบ่
โมง
สิเรียกแล้วปะ
เออ จั่งสิได้เบรกเท่านั้น อีแม่ว่าให้หาอัน หาเสื้อ แม่หญิงอัมรากา
โอ้ยเนี่ยปรับมือกระล่างเขาบอก
อืม
เพื่อจะได้เงินมือปิด
สวัสดีท่านผู้ชม
ปลาหมึกไผ่
เออ เอาปลาหมึกมานะจะได้กินที่สเจ บ่ได้ย่างกินแล้ว
จะเทปบริเห็นได้
เอาหมอนี่ไปไว้ในซ่า
สบริกินออกมากินข้าว สกินอยู่นี่ส่วนมากฉันกินอยู่นี่สักเมื่อ
ปลาหมึกน่ะ อันบอยยังบ่ทันได้กินเด้อย อ้าวบ่ทันได้กิน
ได้กะปิหินแต่มือมา
เอาตัวนั้นนะกินแล้วที่เราถามในตัวนี้ ปลาหมึกใหญ่เนี่ยแต่มื้อใด
ต้องใส่
ปลาหมึกป้าเพิ่นฝากมาหั้นแหละ
เออเมื่อที่เอามานะ
เออ
หอยไว้นะฮะนะครับสมอง
น่ะ
ตัวใหญ่บ่
อืม
ตัวใหญ่จะกินเยอะจะได้กินเยอะตัวใหญ่นะ
ตัวน้อย ตัวน้อยเมื่อเอามาอีกทงหนึ่ง
หืม ตัวใหญ่ตัวหอยไว้ตัวท้ายบ่
บ่แม่นตัวใหญ่ บ่ เมื่อน่ะเอามาอีกทงหนึ่งมือหลังกับขนม
มื้อที่มา
เมื่อนั้น
มื้อที่เจ้าใส่สูทนั่นแหละ
บ่เมื่อนั้นมันบ่ได้มา
เอากับมื้อที่เจใส่สูทอันรีวิวเนี่ยอัน สูท
บ่แม่นมื้อที่เอากับขนมมานะแม่นบ่
บ่มีแต่ปลาหมึกอย่างเดียว ที่มาเปิดกล่อง
เออเนาะมื้อหลังอีกนะบ่แม่นมื้อนั้น
ใส่แว่นด้วยเจกินข้าวใส่แว่นด้วย
กับข้าว อ่า
พลัม ไม่ได้ใจไปนั่งมากินข้าวกัน
ลองใส่เบิ่งมันสิเซ็กซี่แบบแบบนางเอกหั้นนะ
ทอดหรือปิ้งเอาเนี่ย
ไม่คิดอะไรคิดอีกแล้วเผื่อฉันชื่อได้นะคะ
เอ้าหากระสือติ
สาวพันธุ์นะคะ
อ่าแต่พี่น้องเอา
สวยสวยมากนั่นเธอมีวิกตาบลาย
อืม อืม
มีแว่นตา ที่ฉันอยากใส่นะเพราะฉันไลฟ์สดแล้วหนังตานางในย้อยลงนางอายที่นี่นี่แหละค่ะ
อืม เออนางขีดทานขีดทานคนดู โอ๊ยจะแม่นคือสาธิตทองจันทร์บาดนี้
ลอตเตอรี่จ้าลอตเตอรี่
บ่แม่นสาธิตทองจันทร์ให้ดวงใจเอยน่ะถือคักบาดนี้นะพี่น้องเอย
เอ้ยแค่มีเยอะนั่งกินข้าวก่อนข้าจับโทรศัพท์
บอกเพิ่นสิสมทบมามื้อใดกะนั่นแหละวันเสาร์
อืม จ้า
ทางกินข้าวทั้งคุยโทรศัพท์
ว่ากับเอื้อย
ใส่แว่นตาอีกากี
ป้าแต่บ่แม่นมันเดิกแล้วบ่อยู่อัน
บอกอะไรตั้งแต่ตอนเว่าคือบอกว่า
บ่แม่นมันเดิกแล้วบ่อยู่อัน
บัตรหมด
เมืองนอกนะ จักโมงอะบ่
เพื่อเพื่อเพิ่งสองโมง ไปนอน
แต่เขาบ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
แล้วนอนหมดเลยชั่วโมงสองชั่วโมง
อื มเนาะ
เอาเราขายยังนะ เราขายยังรอนะ
บ่แม่นเราสิเฮ็ดกินบ่ห่วงไข่
เราเป็นแม่บ้าน เลี้ยงหลาน ผัวก็ไปหาตึกหาไข่มอง เฮ็ดปลาแห้งขาย ลูกก็เฮ็ดเวียกเอาหลาน
แต่อยู่เบื้องนอกอ่ะเขาเขาเขาอันนี้ประกาศเนี้ย
แล้วก็ แล้วก็ได้เงิน
ล็อกดาวน์นะ
อืม
เงินดอกเงินเดือนจากลูกแล้วพอได้ใช้แล้ววะ
ออกจากบ้านออกยังบ่ได้
แต่ว่าเงินเขาเจ้ามันก็แพงคือว่าหั้นแหละ
เขาก็อยู่แบบบ้านเฮาแหละหาอยู่หากินอืมแต่ว่าเงินเขามันแพง
เงินแพง
แบบว่าส่งบ้านบ้านเฮาแล้วมีค่านะ
อืม ส่งมาดำสี่ห้าร้อยนี่ก็ทางนี้ก็
แต่ว่าเขาก็บอกว่าเขารวยเขาอยู่เมืองนอก
ได้ใช้ตั้งเฮิง แผนการเราล่มสลายวันนี้ อุตส่าห์เตรียมมา
ไปใช่
ล่าอาหารคือกันนั่นแหละ จะแม่นคือพี่น้องว่าบาดนี้
ดูนางสวยและรวยมาก แหวนก็เพชรนาฬิกาเพชร
อ้าวเจ้นาฬิกาได้มาแต่เฮิงมาได้อันนี้นะ
เนาะ
ประมาณนั่นแหละ
บ่
กำไรแขนก็มี
ไปตัดมาขอหนึ่งมันใหญ่
อันนี้คือทองแท้นะพุทธส่วนผสมไม่ใช่
ปานนั้นยังรวมอยู่
โอ้ยไม่ได้ได้มาง่ายๆนะจ๊ะเนี่ย
ของปลอม ขโมยมา
ไม่ใช่เขาให้
เอา
เป็นเหรียญนั่นพุทธฝรั่งเศส
เป็นทองทองเหลืองเหมือนวะ
อืม
น่าสิแม่นนั่นล่ะ
เอามาตีด้วยเนี่ย หาร้อยพุทธให้เขาตีนี่
เป็นเหรียญของฝรั่งเศสบอก เหรียญยังเหรียญเงินเหรียญเหรียญเหรียญทอง
เหรียญดอน ก็ใส่
นางเริ่มสิ
คนบ่มีญาติพี่น้องทาง
อัน
ทางนอกบ่ได้ใส่คือนางเด้อเด้อ
อืม เอานางมีญาติพี่น้องทั้งเมืองนอกบ่
มีแต่เขาบอกอันเดี๋ยวสนใจ
เขาบ่นับญาติ
เขาเป็นเขาสวยแล้วเขารวยไง
อืมเขาบ่นับญาตินาง
มีเด้มีอะไรเด้อ
ถามว่า
เอาว่าอีหลีมีอีหลีติ
มีแต่ว่า
ไอ้ปัง จังเราเบิ่งเขาเบิ่งก็สร้างเลย
เอาไปเอ่ยสื่อกับเจ้า
อืม
หาแซวเขาไปนับญาติ
เอ่ยเลยแหละพี่น้องกัน
อืม
พี่น้องกันเอ่ยเลยแหละ
แล้วเคยมาอยู่ตอน
อืม
น้องเราเสียเราก็มาได้เกาะมาดิ
เอา
แล้วก็มาเบิ่ง
ไปว่าออกสื่ออีกแล้วมึง
แล้วก็เคย อ๋ออ๋อ
เอ อ แสดงว่าเพิ่นมีอันนี้
แต่ว่าเราก็เบิ่งว่าจัก
เอา
ของแท้น่ะเขาก็เบิ่งเบิด
เอาขนาดเอื้อยแท้นี่เขายังหู้เลยนะ
เออปัง อืมเออปัง เออปัง
นะ
แล้วอืม
เอาก็เอื้อยเจ้เอาดิเฮ้ยให้ระวังรู้แล้ว
อืมก็เรียนได้ปังและปฏินะ
อืม
ตอนนั้นมาแล้วก็เคยพาไปช้อปปิ้งอยู่เด้อซื้อของให้ซื้อสิ่ง
อืมสรุปแล้วนางบ่ได้ธรรมดาเด้อพี่น้อง
อยู่สวรรค์เขต แล้วพานางไปแล้วก็เบิดไลฟ์เติบอยู่ได้
นางมีญาติอันอยู่อัน
ญาติแต่ว่าเป็นญาติ
เมียงนอก
บ่ได้แบบสนิทกันบ่ได้ก็สนิทอยู่แต่ว่าญาติห่างๆกันนะ
มันสนิทกันสนิทอยู่
อืม
ผักบัวซะบ่อิหยัง
อืม
ไม่เท่าเฮากับพ่อ
เป็นพี่เป็นน้อง
พ่อใหญ่เขาเนี่ยเป็นพี่น้องกันเฮาก็เป็นหลอดกับหลอดเลนกับเลนนะที่ว่าครับ
อืมกับเครือเดียวกัน
คือแต่ว่ารุ่นรุ่นเลนรุ่นรุ่นเลนรุ่นหลอดเนี่ยมันห่าง
ก็แม่นแม่นแม่น
ถ้ารุ่นแม่รุ่นพ่อเขา สนิทกัน ญาติติดกัน
นั่นแล้วสิเบิ่งอยู่ หล่อนมันนนน่าพูดเรื่องเงินยิ่งยากฉันไม่อยากนับญาติกันหล่อน
<laughs> อย่ามาพูดเรื่องเงินกับฉันนะติ อิหยังตอนตัวนี้นะไก่
คอไก่
ไก่บ้านเท่านี้
นะ
ใกล้รักสามสิบห้าเพราะนั้นจ้าบริมาใกล้ๆนะคะ
อืม
ปิ้งไก่ใหญ่ตาน่ะบ่
น่ารักสามสิบห้า ญาติพี่น้องอันทั้ง ไอ้เคยเพิ่นมา เพิ่นมาเอาข้าวมากิน
เออ พูดว่ามามาเนาะ
อืมหมู่เฮ็ดหน้าแล้วเกี่ยวข้าวแล้วเพิ่นมาเอาข้าวมากิน
เอาเอ๊ะอันนี้ไปพูดออกสื่อ
<laughs> เรื่องจริง
เพิ่นก็เบิ่งอยู่จ้ะ
เอ้า
เอา ก็ลูกลาวเฮ้ย บ่แม่นเอาของ
ไอ้เคยนะ
บ่แม่นเอาของนางเขาเอาของลูกเขา
อืม ไอ้เคยนี่ มาอยู่พี่นะมาเอาเอื้อยของนางนะจ้ะ
เอา
พี่น้องเพิ่นก็ได้อิ่มเบิด พ่อแม่เพิ่นน่ะ
เอา
ก็ดีแหละ
อืม อันนี้เหรอวะ
เขาเจ้าประเทศนาในเมือง
แม่น
เพิ่นไม่ให้มีหน้าเจ้าค่ะ
เอา อีนี่
ซื้อก็บ่ไหวเด้เจ้
เนาะ
อยู่ในเมือง ผู้ใดที่มีอันพี่น้องอยู่อันบ้านนอกดี หรือว่าคนที่อยู่ในเมือง เวลามาเยี่ยมหรือว่า
แม่น
เวลาอันพี่น้องเขาไปเยี่ยมอันนี้ก็ถือข้าวเข้าไป
แม่ อย่างชุมเฮานะบ่มีอาชีพบ่มีอาชีพเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่มีงาน บ่มีเงินก็มีข่าวนี่แล้วนะจ๊ะ
แม่น
ฝนตกบนมือมันใช่แบบตะดำ
<laughs>
อยู่บ้านนอกอ่ะบ่ได้หรูหราแต่ว่า
เนี่ยบอกขึ้นมาไว้ฮะ
มีข้าวมีน้ำกิน
เอาฝนตกเข้าไปเกี่ยวกับครึ่งวัน
บ้านบ่ได้เช่าข้าวบ่ได้ซื้อ
ไม่ร้อยเดียว
อืม
ร้อยยี่สิบห้าบาทนี่ได้มาทั่วโตเองเล่มมากแล้ว
จ้างเกี่ยวข้าวซะบ่
ของไผอะ
ขยับมันแห้งทั้งแม่นี่ถ้าเกี่ยวกับแรง
อ๋อ เออ ของบ่าวเตี้ยบ่
อืม
โอ้
อู้ไปชวนนาง จนบอก บอกทั่วมันจนเหี่ยวเบิด
บ่มีไผขึ้นเก็บจักเทื่อ
นี่สภาพนี่สวนเจ้านะเดี๋ยวนี้นะสภาพนี่แม่นบ่
หมากมันบ่ได้กินอย่าใครจะไปเก็บ
อื ม
เขาบ่ได้ขึ้นเก็บจักเทื่อ
อืม
นั่นเด้ล่ะ
มันก็ยังพอได้กินอยู่น่ะ
ตอนเขาสิขึ้นเก็บเทื่อ
เขาตะแก่ที่ได้ยาเนาะ
อืม
พอได้ตัดอยู่นะ
ไปปลูกไว้ไกลโพด
ใช่
พายุเข้าพี่น้องเอ้ย ได้ยินว่าเข้าตั้งแต่มื้อนี้แหละ มื้อหน้าสิเงียบมั้ง
เปียกเติบเด้น้ำ
ตกอยู่เบิดมื้อเปียกแล้ว ซาวอนก็ไปเกี่ยวคือกันบ่
อ่า
บ่แม่นไปเกี่ยวข้าวนำกันบ่ หยุดตกไปแหน่นะสักพักหนึ่ง แซ่บเสย
ว่าสิลงไปซิดเบ็ด มาฝนตก
สิมันสิได้เนี่ย มองกลางผ่านก็หาวขึ้นมาเต็มถัง
โอ้ยบ่สิลง หนาวซะ อยากได้แต่สายบัวนี่นี่มาตำ
มันบ่ได้อรรถรสในการหาป่า มันง่ายเกินไป
ลากมอง
อืม งั้นแล้วเอาไปมองลงไปกลาง
ฉันบลงนะคะฉันยันปีกเขาหีฉัน อย่า
เย็นเย็นปิ้งข้าวฮีพี่น้อง
คิดเจใส่เด็กว่ามือฉันยังหยานอยู่
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวซีรีส์เรื่องเจแสดงว่ามื้อนั้น <laughs> เดี๋ยวซีรีส์ใหม่ <laughs> บ่บ่ขอออกสื่อดอกเดี๋ยวซีรีส์ใหม่ อืมพากันแตกตื่นเนาะเออ <laughs> เมื่อวานนี่เด้บ้านตลาดไปเว้ากันนางอัน เสี่ยว ที่ขายตัวนี้นะ โอ้ยว่า คันแม่นถ่ายคลิปนะพอดีถูกโจมตีบ่ให้ว่าออกเลยว่านะ พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง